บรรยากาศยามเช้า โอ้ย หิวยัง หืม หิวยัง หิวยัง ไหนกลิ้งให้ดูก่อน กลิ้งให้ดูก่อน กลิ้งให้ดูหน่อย โอสติน ไม่ใช่ <laughs> กลิ้งให้ดูหน่อย เนี่ย มากลิ้งให้ดูหน่อย ไหนหิวมันเป็นยังไงหิวนะ เอาอ่อยก่อน อ่อยก่อน เอาต้องอ่อยก่อน เอากลิ้งให้ดูก่อน เอากลิ้งอีก เอาอีก เอา <laughs> เอาอีกก่อน เอาอีกก่อน เอาอีก เอาอีกรอบหนึ่งก่อน เอาอีกรอบหนึ่งก่อนเลยนะ แสดงว่าไม่หิว แสดงว่าไม่หิวใช่ไหม กลิ้งก่อน อึ๊บ นี่ เอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เอาอีกรอบหนึ่งก่อน โอสติน โอสติน โอ้ย โอสติน มันจะอะไรกันนักกันหนา อุ๊ย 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 หิวยังคะ หืม หิวยังเนี่ย หืม หิวยัง หืม หิวยังเนี่ย หืม โอ๊ย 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 ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมอ้วน ไหวไหม ไหวไหม หืม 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 ไหวไหม ไหวไหม อ้วนแล้ว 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 กลับหน้ากลับหลังไม่ไหวแล้ว กลับหน้ากลับหลังไม่ไหวแล้ว หิว รู้เลยว่าหิว รู้เลยหิว อาการหิว อาการหิวตอนเช้าก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องมาใกล้ ต้องมาใกล้เลย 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 นี่ขนร่วงอ่ะ ขนร่วงไหม ขนร่วงไหมเนี่ย ขนไม่ร่วงแล้ว ขนไม่ร่วงแล้ว เอ้า <laughs> ขนไม่ร่วงแล้ว ขนไม่ร่วงแล้ว แล้วทำไมล้มอย่างนี้อ่ะฮะ ไม่เจ็บบ่ ฮะ เจ็บไหม อุ๊ย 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 โอ้ย เจ็บไหม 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 หืม เจ็บไหม หิวแล้ว เดินเหยียดขี้เกียจแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว